สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการโหลดพารามิเตอร์ ซึ่งผมเองก็วิเคราะห์แล้วมีสาเหตุในการโหลดพารามิเตอร์อยู่ 2 ปัจจัยด้วยกันนะครับ ก็คือมอเตอร์พัง กับท่านจะตั้งเครื่องใหม่นะครับ ตรงเครื่องพังเนี่ยนะครับก็จะมี 2 กรณีที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือกรณีแรกไดร์เปิดไม่ติดเลย ก็คือไม่มีไฟอะไรที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ท่านก็ไม่สามารถที่จะโหลดพารามิเตอร์ได้เลยนะครับ กับกรณีที่ 2 ไดร์ยังเปิดติดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะขึ้น Error Code อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะขึ้นจอแบบนี้แต่สั่งงานไม่ได้ ก็ยังถือว่ายังโชคดีที่ยังโหลดพารามิเตอร์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปโหลดพารามิเตอร์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านต้องเตรียมก็จะมีแค่สายโหลดนี้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ที่จะต้องใช้ในการโหลดพารามิเตอร์ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับการโหลดพารามิเตอร์นะครับ ท่านก็ต้องมีโปรแกรม PANATERM อยู่ในเครื่องนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ ProShop เลยนะครับ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปโหลดเข้ามาแล้วมาใช้งานได้เลย พอเปิดโปรแกรมมาครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือต่อสายนะครับ เข้ากับตัวไดร์นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับเสร็จแล้วกด Connect ครับ กด Connect เนี่ย ถ้าสมมุติว่าต่อสายได้ถูกต้องนะครับ ทุกอย่างหน้าจอโปรแกรมก็จะขึ้นว่าเราต่อกับมอเตอร์รุ่นไหน ไดร์รุ่นไหนนะครับ Serial Code คืออะไร เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ขึ้นมาครบเรียบร้อยเสร็จแล้วท่านก็สามารถที่จะกดโอเคได้เลยนะครับ กดโอเคอันนี้มันต่อเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถที่จะโหลดพารามิเตอร์ได้นะครับ กดที่ปุ่มพารามิเตอร์นี้นะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องพารามิเตอร์อย่างเดียวนะ วิธีการแรกนะครับ สมมติในกรณีที่ไดร์มันเปิดได้เนาะ เราก็สามารถที่จะโหลดพารามิเตอร์ออกจากตัวไดร์ได้นะครับ ก็เปิดโหลดขึ้นมาครับ โหลดขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะได้พบหน้าตาของพารามิเตอร์เยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งหมด 15 คลาส ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก ท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการที่ถูกต้องก็คือ พอท่านกด read แล้วหน้าจอพารามิเตอร์ที่อยู่บนหน้าจอนี้จะเป็นพารามิเตอร์ที่อยู่ในตัวไดร์ ท่านสามารถกด save ได้เลยครับ กดปุ่ม save นี้ครับปึ๊บ ตั้งชื่อเลยครับว่าอยากจะตั้งชื่อเครื่องนี้ว่าอะไร เช่น Machine 1 นะครับ ท่านก็ตั้งชื่อไว้ Machine 1 นะครับ แล้วกดโอเค ครับ แล้วก็เลือกแฟ้มที่ท่านต้องการที่จะเซฟนะครับ สมมติว่าเราเลือกไว้ที่ตัวดาวน์โหลดนี้นะครับ แล้วก็ Servo Parameter Test นี่นะครับ ตรงนี้นะครับโค้ดที่ทางโปรแกรมของพนาจะตั้งไว้ให้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น 2022 นะครับ ก็คือปีนี้นะครับ วันที่เนี่ยนี่เดือน 11 นะ แล้วก็วันที่ 9 ข้างหลังนี้เป็นเวลานะครับ ตอนนี้ก็คือบ่าย2โมง59 นาที 36 วินาทีนะครับ ก็โปรแกรมจะ random ชื่อมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือตามวันเวลาที่ทำการโหลดนะครับ ท่านสามารถใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าหลายท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยนี่มันเป็นโหลดของเครื่องที่ไหนมา ก็สามารถเติมเวลาลงไป เติมชื่อลงไปข้างท้ายก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งชื่อว่า ProShop Test 1 นะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราโหลดไอ้ ProShop Test 1 เนี่ยที่เวลานี้วันนี้นะครับโหลดกด save ครับพอกด save ไปปุ๊บ ตอนเนี้ยพารามิเตอร์ทุกอย่างก็ถูกเซฟไปในนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำนะครับ ท่านก็เอาสายตัวนี้นะครับไปเสียบกับเครื่องใหม่ที่ท่านเตรียมไว้แล้วนะครับ เปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ต้องเปิดไฟเนาะ ถ้าไม่เปิดไฟมันก็โหลดพารามิเตอร์ไม่ได้ พอท่านเสียบเข้าไปนะครับ ท่านเสียบเข้าไปปุ๊บ ท่านก็ทำเหมือนเดิมครับ กด connect พอ connect เรียบร้อยท่านก็ไปที่พารามิเตอร์ทีนี้สิ่งที่มันจะต่างจากเดิมก็คือท่านต้องไปโหลดจากไฟล์ครับ ท่านต้องไป read from file ครับ คลิกอันที่ 2 นี้ไป read from file read from file เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ แล้วเราไปเลือกไอตัวโปรแกรมที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้นี้ครับ อันนี้ กึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะกด transfer เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นไฟล์พารามิเตอร์ที่อ่านจากไฟล์มาเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีสามารถกด save EPROM ลง EPROM ได้นะครับ ท่านต้องกด transform ลงไปก่อนนะครับ กด transform ลงไปครั้งหนึ่ง ครับมันก็จะโหลดพารามิเตอร์ทั้งหมดที่อยู่ใน Data ที่ท่านโหลดขึ้นมาเนี่ย โหลดเข้าไปในตัวไดรฟ์นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าพารามิเตอร์บางตัวต้องเซฟลง EPROM เซฟลง EPROM ก็คือกด EPROM ตัวนี้นะครับ กดลงไปครับ มันก็จะถามว่าให้เซฟชัวร์ไหมถ้าเซฟชัวร์ก็กดลงไปครับ เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมว่าพารามิเตอร์บางตัวนะครับของพนาที่เป็นแถบสีเหลืองเมื่อกี้เนี่ยต้องใช้การปิดไฟนะครับ เพื่อที่จะ set up ตัวมอเตอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ เวลาปิดไฟมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ USB error อย่างนี้นะครับ ก็แปลว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้ พอเปิดไฟขึ้นมามันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับ รอสักครู่หนึ่ง ทีนี้ถ้าอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเซฟจริงหรือไม่จริง เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเซฟพารามิเตอร์แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะ default ไอตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ให้ท่านเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการโหลด default ก็คือตรงนี้นะครับ กด read default default นี่ก็คือค่าทุกอย่างมาจากโรงงาน ไอ้กรณี read default เนี่ย หรือว่าจะ write default ลงไปในเครื่องได้ก็แปลว่าท่านมีมอเตอร์อยู่แล้ว ท่านเซตพารามิเตอร์อะไรไปเยอะแยะมากมายแล้วท่านก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราเซตอะไรผิดหรือเปล่า อยากจะเซตให้กลับไปเป็น default ของโรงงาน ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เหมือนกัน ท่านก็เปิด default ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กด transform ลงไปนะครับทำเหมือนกันเลยครับทำเหมือนกันเลย transform ลงไปนะครับ พอท่านกดเซฟลงใน EPROM นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ในพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น อันนี้ก็คือพารามิเตอร์ที่เราเคยเซตไว้ แล้วเราอยากจะเซตให้เป็น default นะครับ ก็จะแจ้งเลยว่ามีตัวไหนเปลี่ยนบ้างครับ เยอะมากเลยนะครับ หลายตัวมากก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจนะครับ กดโอเค ครับ มันก็จะโหลดทุกอย่างนะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น default ของเครื่องเลยครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆนะครับ ในการเอาไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในหน้างานของท่านว่า ถ้ามันมอเตอร์มีปัญหาแล้วจะย้ายไปตัวใหม่ต้องทำยังไงครับ ก็สำหรับท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะครับ อย่างเจ้านี้นะครับที่ถามเข้ามาก็ยินดีครับ ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเอามาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเวิร์กช็อปครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ